เหี่ยว แล้วมันสิแบบบ่เละเนี่ยพี่น้องจ๋าสิมักเป็นจั่งซั้นเนาะนิสัยได้ผักบุ้งมานะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ได้ผักบุ้งมาแล้วก็ไปให้โอมาตัดให้ไปข้างในบ้านไป เนี่ยเราก็ได้เห็ดหูหนูมา อันนี้บ่ได้ตั้งใจไปเก็บเห็ดหูหนูเด้ไปอันนี้ไปเอาผักบุ้งแล้ววันนี้มันอยู่ข้างๆกันนะคะเนาะเลิกใส่ได้แล้วรองเท้าอันนั้นน่ะ เลิกใส่ได้แล้วมาไว้ไปเล่นบนถนน อยู่กับคนหน่อยอะค่ะ สวัสดีทุก <laughs> กำลังได้ผักบุ้งมาทุกคนค่ะกสิมาปอกนะคะเนาะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆนานเลยทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเนาะแต่ผักบุ้งมาผักบุ้งส่วนมากนกสิปล่อยไว้เหี่ยวอันนี้ขนาดปล่อยไว้สองมื้อแล้วก็ยังบ่เหี่ยวอยู่ทุกคนค่ะ เหี่ยวจากหน่อยมันสิเหนียวนะเหนียวจากหน่อยนะจ๊ะเนาะ <coughs> เอาไปผัดกับเครื่องในก็แซ่บเด้อหมูสามชั้นก็แซ่บหั่นเป็นเส้นๆดีๆทุกคนมันสิคล้ายๆเราผัดไอ้ลูกตะลิงปิงน่ะทางใต้นะใส่กะปิไปสักนิดหนึ่งทุกคน ได้อิหยังมาแหน่ติผักกูดก็ได้มาแต่ว่าอันนี้อันยาวสิเอามายำอันสั้นอยู่ในบ้านค่ะ แล้วก็อันนี้ <laughs> ดอกโลนหมดแล้ว <laughs> ผักกาดน้ำบ่ค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะบางอันก็ได้เนาะนะคะ ยอดงามๆดอกก็อันผักกาดน้ำร่วงเบิดทุกคนจ้ะอันบ่ได้เก็บมาหลายถ้าเก็บมาหลายก็สิมาคั้นส้มแต่มื้อนี้เราบ่ได้เก็บมาหลายเราก็สิเอามาอั่นลวกสินึ่งปลามื้อนี้นะจ๊ะเนาะนึ่งปลาอันนี้อยากอันนี้ออกไปข้างหลังแล้วไม่ไม่มาอยู่ในกล้องแม่แล้วอันเดไม่เข้าไปอยู่ในกล้องแล้วลูกไม่เข้ากล้องแล้วปะบ่มักให้เข้ากล้องปานใดพี่น้องขาเนาะมันมันมันเป็นพื้นที่แบบว่าเออนะเขายังไม่ถึงสิบแปดปีนะคะเนาะเราก็ไม่ทำคลิปครอบครัวด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า พี่ฝนสวัสดีค่ะขาเป็นยังไงบ้างน้องนก ขาขาน้องนกกะสิรอดูวันที่สิบห้าค่ะ ไปทำ เอ็ม อาร์ ที มาแล้วนะคะเนาะก็คือน่าจะเป็นที่เส้นเอ็นนะคะแล้วทีนี้อ่ะรอดูว่ารอผลวันที่สิบห้าค่ะว่าจะได้พาบ่ได้พานะคะพี่ฝนคะขอบคุณมากที่ถามข่าวถามข่าวน้อง จริงๆอ่ะถ้าขาไม่เจ็บก็ไปหาคลิปได้ให้เยอะมากกว่านี้แล้ว แต่ทีเนี้ยคือหมอเขาให้ใส่ใส่ตั้งแต่เช้ายันนอนเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก้มไม่ได้ เมื่อนั้นที่ไปถ่ายคลิปผักกูดนั่นก็ไปลักถอดออกนะคะ <laughs> อยากเก็บผักกูดแห้งเพราะว่าเก็บผักกูดมันนั่งเนาะนกก็ไปลักถอดออกถอดปลอกขาออกค่ะ แล้วบัดนี้อั่นกลับมาบ้านเจ็บบัดเนี้ย พี่น้องจ๋ามันเป็นจั่งซั้นล่ะ สวัสดีค่ะคุณนกติดต่อขอบคุณมากค่ะคุณรัตดาวันนะคะขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจส่วนมากพี่จะมาส่งกำลังใจให้ทางบ้านแดงมากกว่า ใช่ๆพี่ฝนพี่ฝนขอบคุณมากที่ไหนก็ได้เพแหละน้องนั้นน้องรู้ว่าอยู่เพราะว่าบ้านแดงส่วนมากน้องก็ลงคลิปยาวเนาะ บ้านฟ้าน่ะมันลงคลิปยาวแล้วทีเนี้ยมันไม่มีคนดู เหมือน <chuckles> อย่าว่าอย่างสั้นอย่างซี้นะเหมือนว่าแบบอ่ะเขาชอบสั้นๆน่ะเนาะทางนู้นแล้วทีเนี้ยก็เลยเออทำคลิปยาวส่วนมากนกก็จะลงคลิปยาวทางนี้เพราะว่าลงทางนู้นคนไม่เห็นนะคะเนาะลงให้เพื่อนแบบนกก็ชอบเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เด้ชอบทำคลิปให้เป็นเรื่องเป็นราวให้ทุกคนได้ฟังอยู่นะคะเนาะแต่ว่านั่นแหละ เขาไม่เปิดการมองเห็นให้เราเราก็เลยไม่เราทำแล้วแล้วมันไม่ได้อะไรอะอย่างน้อยได้สักเซนหนึ่งก็ยังดีแต่มันไม่ได้ไงคะก็เลยเออทำเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบสั้นๆเราก็ให้สั้นๆแต่บ้านแดงน้องก็พยายามทำให้ค่ะแต่ใช้เวลาหน่อยบ้านแดงเราก็นี่แหละไปเก็บเหมือนอันเนี้ยก็ไม่ได้ลงให้ดูนะคะเนาะเพราะว่าอะไรไปโกงโกเก็บ <chuckles> ก็จะไปลงคลิปสั้นแทน ขามันงอไม่ได้ขยับมาตรงนี้สิ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยนะคนร้อยเอ็ด Official สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะนะสวัสดีทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจมาก ตอนนี้ก็คลิปผักเราก็คงจะออกกันเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียดายอยู่ปีนี้นกบ่ได้ไปเก็บคักปานใด มันผู้ใดอยากเห็นคลิปผักกาดน้ำผักกาดน้ำนี่ก็หลายหลายแล้วเบิ่งดูจ้ะ อันเนี้ยมันต้องใส่รองเท้าบูตแล้วก็ลงไปเก็บในน้ำมันค่อยสิได้เป็นฟีลลิงดีๆนะ ขาหักขาด หายหายนะหายหายค่ะค่ะอ๋อขาดขาดหายหายน้องอยู่ข้างนอกอินเทอร์เน็ตมัน มันมาแล้วน้องขยับแล้วจะทำอะไรกินคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถ้าพ่อแม่ เอฟ ซี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอันนี้ผักบุ้งส่วนมากก็ที่ส่วนตัวกินจริงๆปีหนึ่งสัก สองสาม ครั้งนะคะกินไม่เยอะ ก็จะ เว้าภาษาไทยภาษาอีสานเขาดีอะน่าจะเข้าใจกันทุกสองแล้วปนกันนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะผัด หั่นเหมือนนกปล่อยไว้มันเหี่ยวเนาะจ๊ะเนาะให้มันเหี่ยวแบบเนี้ยมันจะเหนียวถ้ามันสดมันจะกรอบใช่ไหมปล่อยให้มันเหี่ยวก่อนส่วนตัวชอบแบบนั้นรสความเปรี้ยวก็จะแบบโอเคเหมือนเดิมนะคะ เอามาแบบนี้แล้วก็หั่นหั่นเป็นเส้นๆผัดค่ะผัดกับสามชั้นก็ได้มันจะออก feeling same same เหมือนเออคือคือกันกับอะไรวะ feeling คือกันกับไอ้เฮาผัดลูกตะลิงปิงใส่เครื่องในอะค่ะทางใต้นะคะน่าจะรู้จักนะจ๊ะเนาะอันเนี้ยเนี่ย นกก็จะทำ feeling นั้นนะคะคือเคยกินแล้วเคยแซ่บดีนะจ๊ะแล้วก็บางเที่ยถ้าเอามาเยอะๆก็สิอันนี้บ่เยอะนะถือว่าบ่เยอะ เยอะก็สิมาแกง แกงส้มแกงเทโพลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บเดะแต่ว่าออกสิเปรี้ยวนะลวกคราวเดียว จ้ะสิประมาณนั้นแหละ บ่แม่นว่านกบ่ได้ไลฟ์สดจักเที่ยนะคะทุกคนค่ะก็มาไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆสิไปไลฟ์ในป่าผักกูดน่ะป่าผักกูดตรงที่นกไปเก็บอยู่ข้างสวนน่ะมันบ่มีสัญญาณนะจ๊ะ ผักบุ้งฝรั่งกินสดได้ไหม มันก็ได้อยู่นะ <chuckles> ถามว่ากินสดได้ไหม มันได้อยู่ทุกคน แต่ว่า ไปดูในหนังสือน่ะ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเดะ แต่คน คนเราเราก็พูดว่า มันมีพิษ มันมีอะไร แต่ส่วนตัวคิดว่าผักน่ะ ถ้าออกจากฤดูหน ฤดูหนาวน่ะ energy มันจะสูง นะ energy มันจะสูง แล้วพลังงานมันจะ เอ๊ย เออ มันลดกันนะ พ พลังงานมันจะเยอะนะจ๊ะเนาะ แล้วทีเนี้ยมันก็สิเหมือนสะสม แล้วมันปล่อยออกมาน่ะ บางคนก็แพ้เดะ กินสุกดีกว่าจ้ะ แต่นกก็บางเที่ยก็จะจิ้มเกลืออยู่ ก็เห็นทาง ทางคนจีนมันก็กิน จิ้มเกลือกินอยู่เดะ <chuckles> มันกินได้อยู่ทุกคน แต่มันก็อย่ากินเยอะไม่ได้นั่นแหละ เราบ่เป็นตาส้มแรง แต่คล้ายๆตะลิงปิงปะนะ เอาอีหลีพี่ พี่ฝน ถ้ากัดสด ๆ เลยนะ ถ้ากัดสด ๆ โดยที่บ่ได้ปล่อยให้เหี่ยวน่ะค่ะ จะส้มแบบ นกบ่ได้ นกบ่ได้ลงคลิปนี้ให้เบิ่งเทื่อเนาะ นกไปนั่งกัดอยู่กอมันเลย ส้มอีหลี ส้มแบบ ส้มแบบมีน้ำน่ะ มันคือบักตะลิงปิงเลย แต่ว่าของนกปล่อยไว้ให้เหี่ยวน่ะ ความส้มอะก็สิ สิ ส่วนตัวก็คิดว่ามันสิลดลงหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วมันก็สิอันนั้นง่าย แต่มันก็สิบ่ลอกง่ายเท่านั้นดอก แต่มันก็แซ่บกว่า มันเหนียว เวลาเราแกงส้มแซ่บมันก็สิเป็น เป็นตอนอยู่เดะ มันจะบ่ อั่น เขาเรียกอะไร มันจะบ่เปื่อยไปเบิดนะคะ แต่ถ้าแกงสด ๆ ไปแอดแลดไปนำน้ำ เหลือแต่ตอนหมู <chuckles> แต่บอกมันลอกง่ายง่ายแต่มันลอกดีดีได้เห็นบ่ <chuckles> ใช่ไหมคะ เขา เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาก็กินนะ ฝรั่งเขาเห็นเรากินเขาก็ไปหากินนะ <laughs> มีเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้นั้น <chuckles> มื้อนั้นไปเก็บผักกาดน้ำ ว่าแม่นคนอยู่นี่สิบ่กิน ไปพ้อคุณย่าคนหนึ่ง คุณยายคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า "โอ๊ย ฉันไปทำสลัดอร่อยมากนะ ฉันไปเห็นมาในคลิปพะนะ" บ่แม่นเห็นของเราซะได้บุ <chuckles> แต่พิกัดอยู่ใกล้กัน <chuckles> แต่ในส่วนมากในช่องฟ้านกก็สิลงเกี่ยวกับผัก แล้วมีนกก็สิบ่ค่อย อั่น เห็นหน้าเนาะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเป็นไผจั่งซี้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างทางบ้านเราช่วงนี้พี่น้องคะ เข้าฤดูจั่งใดกันแล้ว ไปเล่นสงกรานต์ม่วนบ่ ครั้งนี้บ่ได้เล่นฮอดสงกรานต์ บ่มีฮอดวัดฮอดวาอยู่นี่พี่น้องจ๋า มันอยู่ไกลโพด มีอยู่ดอกแต่มันไกล ออสเตรียมันก็ประเทศน้อยน้อยเนาะ ดีแต่มีผักเก็บบ้านนกเห็นบ่ ฝั่งทางพู้น เดี๋ยวนกสิ สิหันให้เบิ่งนะคะเนาะ ฝั่งทางพู้นน่ะ ผักบ่ทันได้ออกเดะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ทางเนี้ย เพิ่นตัดไอ้ไม้เนาะ เพิ่นตัดไม้เหลือแต่ไม้อันนั้นแล้วที่เป็นแดงแดงอะ เพิ่นปลูกใหม่นะคะเนาะ ทางพู้นเห็นบ่ ผักบ่ทันได้ออก แต่ฝั่งทางนี้ทางบ้านนกทางเนี้ย ภูเขาฝั่งเนี้ยออกแล้วนะคะ มันถูกแดด ผักกูดอะ ถ้านกไปได้น่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บให้เบิ่ง เก็บมื้อนั้นก็เก็บไปให้หมู่เดะ <chuckles> เขาก็บ่ค่อยกินหลายดอก เขาก็สิใส่ตู้เย็นไว้ เขามากินเทื่อละกำสองกำคือเรานี่ล่ะจ้ะ เราก็ไปเก็บจั่งซั้นล่ะ เก็บ เก็บเฮ็ดคลิปให้หมู่น่ะ ส่วนมากก็สิแบบว่าเจ้าของเอามาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เฮ็ดคลิปแหน่ เราก็เอาให้หมู่เนาะ <chuckles> อาศัยว่าฉันไปเก็บ ฉันชอบเก็บอะเธอ อะไรประมาณนี้เนาะ ยอดฮงยอดฮอปคือกันหลายค่ะ ตอนนี้บ้านพี่ลมแรงมาก มะม่วงหล่นกราดขี้ดินเลย โอ๊ย เสียดายแท้พี่ฝน เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดบักม่วงไอ้นี่พี่ดุ พี่ฝนขา ทำไอ้ ทำไอ้มะม่วงอันนั้น มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงดองเด้อ ทำ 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 เสียดายมัน แต่ว่า เออ นั่นนะ บางเที่ยบ้านเรามันก็หลายหลาย มันบ่ได้อดบ่อยากเนาะ อยู่นี่น่ะ ผลไม้อยู่นี่เขาพากันเฮ็ดแยมเบิด ส้มก็เฮ็ดแยม หวานก็เฮ็ดแยม เนาะจ้ะเนาะ อันอยู่นี่ เขาเก็บ เขาเก็บแบบว่าบ้านเขามันหน้าหนาวมันบ่มีเนาะ เขาก็ถนอมอาหาร บ้านเราน่ะมันมีตลอดปี แยมนกอยากเฮ็ดแยมอันนี้กินอยู่เดะ เป็นผู้ใดไปเฮ็ด แต่บ่มีฝนย้านคัก อุ๊ย อันนี้มันเป็นช่วงอันนี้ไหมพี่ฝน มันเป็นช่วงฤดู อั่น เปลี่ยนฤดูเนาะ ลมอิหยังเกาะ เขาเอิ้นลมหยังเกาะ ลมแล้งติรึบ้านเราเอิ้น แม่นบ่ ลมแล้ง ลมแห้ง ลมหน้าร้อน ลมร้อนน่ะ บัดนี้ <coughs> นกคือกันตอนอยู่เมืองไทยน่ะ บ้านน่ะติดทุ่งนาเนาะ ติดทุ่งนาบัดสองชั้นบัดเนี้ย พี่ฝนเอ๊ย ลมมาแต่ละเที่ยร้อนว่าแม่นเพิ่นเปิดไอ้ ไอ้ข้างหลัง อั่น แอร์ใส่เราแหม เป็นคือกันบ่ แต่ว่าออสเตรียช่วงนี้อากาศดีแล้วจ้ะ ดีแล้ว ออสเตรียอากาศดีแรงช่วงนี้ นกหันมาทางนี้แหน่จักหน่อยนะคะเนาะ นกก็ไลฟ์ช่องฟ้านำเดะ ช่องนี้มันบ่มี นกไลฟ์ช่องฟ้าช่องน้อยน้อยช่องหนึ่งคือกัน แต่บ่มีคนเบิ่งดอก เพราะว่านกบ่ได้ อั่น เปิดโดน แต่ว่าช่องใหญ่นกบ่ไลฟ์ <chuckles> คนรู้จักหลาย <chuckles> ผักบุ้งฝรั่งทำแยมได้ไหมคะ ผักบุ้งฝรั่งเหรอตัวเอง มันจะคล้ายผักลาบาบา บ้านเราเอิ้นหยัง ต้น ต้น ต้นหยังเกาะ บ้านฝรั่งน่ะ แต่นกว่ามัน อันนี้ไม่รู้นะ ส่วนตัวไม่รู้เลยค่ะ คิดว่ามันจะออกเปรี้ยวๆ ถ้าเราเติมน้ำตาลไปมันก็จะหวานๆ มันจะเป็นเส้นๆ ถ้าเราปั่นมันก็จะ มันได้อยู่ แต่มันจะบ่เป็นตากินแหละคุณ มันจะบ่เป็นตากินแล้ว มันจะเป็นสี สีดำๆแหม ผักบุ้งเวลามันต้ม แล้ว ลองดูตัวเอง แต่ว่าไปตำแทนมะยมน่ะได้อยู่นะ ตำแทนมะยม อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นเมนูหวานนี่ไม่น่าจะ ไม่น่ารู้ แต่ว่าก็มีคนที่มันมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ว่า Rhabarber เป็นภาษาเยอรมันเนาะ เขาน่ะเอาไป อั่น ทำแยมเหมือนกัน รสชาติเปรี้ยว อันนกก็ละย้าน นกไปเบิ่งในหนังสือน่ะ มันบ่ บ่ได้ว่าเป็นอิหยังเดะทุกคนเนี่ย ผักอันเนี้ยมันกินได้ บัดนี้บัดไปเบิ่งเพิ่น คนที่เขาวิจารณ์ คนที่เขาไปวิเคราะห์ผักบุ้งเขาก็ว่า เออ บ่ดีกับตับจั่งซั้นจั่งซี้ กินสดบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ นกก็ละย้านคำวิจารณ์เพิ่นนั่นแหม แต่ถามว่าก็กินทุกปีแหละทุกคนจ๋า กินปีละสองสามครั้งพอ ก็ผัดเมนูไป แต่ว่าถามว่ากินดิบบ่ บ่เคยกินเที่ย เคยกินอยู่ กัดให้เบิ่งนั่นล่ะ แต่ว่าบ่เคยกินเป็นแบบเป็นตุเป็นตาเอามาทำอาหารนะคะเนาะ จ้ะ เว้าหลายเนาะ อีนางอันนี้ <chuckles> โอ๊ย ว่าแล้วก็เซ็ง ไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาสิเว้าให้ฟังบ่ได้อวดเด้อสิเว้าให้ฟัง สิเอาไว้ท่าอั่น สิเอาไว้ท่าขี่ มีจักรยานไฟฟ้ามันปั่นบ่ได้เนาะมันเจ็บขา <chuckles> ไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามา บ่อยากขี่รถยนต์มันบางเทื่อถนน ถนนจักรยานใช่ไหม มันขี่รถยนต์เข้าไปบ่ได้เดะจ้ะ เพราะว่าเหมือนว่าเป็นโซนของแบบ เออ รถคันน้อยอะไรงี้นะ ไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาเมื่อวาน เอามาสองอัน เพื่อลูกแล่นนำก้นอันหนึ่ง สิเอาไปอันนี้ สิเอาไว้ท่าไปขี่เก็บผัก มีฮอดอันนั้นเดะ มีฮอดหม้องวางโทรศัพท์ มีอันนั้นพร้อม <chuckles> อยากหัวบ่ ความที่แบบว่าใจรักมากมายนะ มันก็ นะ ความสุขนะคะ ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็นั่งอยู่ อั่น ว่ามันหมี อยู่ในบ้านก็ได้ เพราะมันลอกยากโพด ปกติมันต้อง มัน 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 มันแห้งบ่ดีปานใด ถ้ามันเหี่ยวดีกว่านี้มันสิลอกง่ายกว่านี้อยู่ <coughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากเลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยว อั่น สิพาไป อั่น เบิ่งอยู่ดอก นี่ล่ะ บางเที่ยพี่ ๆ น้อง ๆ เรามาหลังบ้าน มาแบบมาคอมเมนต์ให้ก็ว่า อั่น มักผักกูดออสเตรีย โอ๊ย เห็นนำอยู่พี่น้องจ๋า งามคัก แต่ก็บ่ได้ออกทุกรุ่นดอกจ้ะ อันนี้มันสิเป็นรุ่นที่บ่ทันได้ใหญ่ดีปานใดเนาะ ที่นกพาไปเบิ่งน่ะ มันสิมีรุ่นที่ใหญ่ แล้วมันสิอยู่กลางแจ้ง อันนั้นน่ะบ่ทันได้ บ่ทันได้แตกฮอดกอเที่ยทุกคนค่ะ สิพาไปเก็บอยู่ เก็บแจกให้เบิดนี่ เก็บแจกพี่แจกน้องเรา แล้วของก็ใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนมากสิใส่ปีละยี่สิบแพ็ก สิแพ็กประมาณนี้เนาะ แพ็กใส่ถุงซีลดีดีแล้วก็สิใส่ปีละยี่สิบแพ็ก เอาไว้ท่า อั่น อันนั้น แต่บ่รู้สิได้ไปยามใด มื้อนี้ก็สิไปสวนอยู่เดะว่าสิไปปลูกพริก สวนที่นก อยู่ข้างข้างกับป่าผักกูดล่ะ เบิ่งดู ไปก็ยังได้อันนี้มาอยู่ ขนาดไป อั่น เลาะข้างทางเก็บเอาผักอันนี้ซื่อซื่อจ้ะ พอได้เข้าป่าอยู่ เห็ด ฝนตกเห็ดหูหนูออกแหม มันก็ออกปกติล่ะค่ะ นกสิไปหา อั่น หน่อโจดมาแกง จ้ะ พี่ฝนขอบคุณมากเลยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากเลย นกก็บ่ไลฟ์โดนดอกจ้า เพราะว่านก อั่น มาทักทายพี่น้องเราซื่อ ๆ นะ บางคนก็แบบว่า เออ มี มีด้วยนะ มีคนบอกว่าทำคลิปไอ้อัลฟัลฟาให้ดูนะ ถั่ว ถั่วอัลฟัลฟานะคะเนาะ มี มันมีอยู่ แต่ตรงข้างบ้านน่ะ คือ แต่มันอยู่ข้างบ้านเพิ่น <chuckles> นั่นถ้าทำคลิปมันทำได้อยู่ เขาก็ไม่ได้หวงหรอกตัวเอง แต่มันอยากอายเพิ่น <laughs> ถั่วอัลฟัลฟามันก็คือ มันจะเล่าให้ฟังเด้อ มัน ใครที่ขอมาไม่รู้ว่าอยู่ในนี้ไหมนะคะเนาะ ถั่วอัลฟัลฟามันจะเป็นพุ่มขึ้นมาเหมือนถั่วลิสง แต่ใบมันจะเรียวกว่า แต่ตอนขึ้นใหม่ ๆ ใบจะเป็นป้อม ๆ นะคะทุกคนค่ะ ใบมันจะเป็นอ้วน ๆ เนาะ คือกันกับใบถั่วลิสงเลย แต่พอยาวขึ้นดอกสีม่วงนะคะเนาะ มันสิมี มันสิมีสีเหลือง แล้วก็สีม่วงเด้อ สีเหลือง แต่ว่าส่วนมากอัลฟัลฟาก็คือที่ ที่เราเห็นนำเราสิมาสิเป็นสีม่วงเนาะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โฮ ทุกคนวิตามินเยอะแยะมาก กินอัลฟัลฟานี่เจ้าบ่ต้องไปกินหมูกินอันนั่นเลย จบผักชนิดนี้นะ แล้วก็ส่วนมากมื้อนั้นก็เอามากินคือกัน เอามา อั่น ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ของนก นกเอามาลวกกิน แต่ว่าไปผัดน้ำมันหอยเด้อ เอายอดอ่อนอ่อน หนู เห็ดหูหนูยำใส่ผักกูดน่าจะอร่อย ผักกูดอันอ่อนอยู่ในบ้านตัวเอง มันสิแซ่บอยู่เดะยายว่า เนี่ย ได้มาอยู่ อันนี้ แต่ว่าอันนี้สิเฮ็ดแบบซี้ผักกูดอันเนี้ย ที่เอามายาวยาวน่ะ เห็นบ่ที่เก็บยาวยาว สิเอามารูดออกจั่งซี้ รูดแม่นบ่ รูดเสร็จแล้วเราก็สิเฮ็ดจั่งใด รูดให้มันเบิดก่อน ให้มันร่อนก่อน <chuckles> สิเฮ็ดให้หมู่เบิ่งก็ได้ สิมาเคี่ยนออกให้มันเป็นเส้นเส้น แต่ว่าส่วนมากสิต้มแล้วค่อยนั่นก็ได้ ค่อยเฮ็ดก็ได้ มันค่อยสิบ่ขาดนะ ให้มันเป็นเส้นเส้นจั่งซี้ ซี้ แล้วเอาไปตำแทนบักหุ่ง คือจั่งเราตำผักน่ะ แซ่บคือกัน แต่ว่าถ้าเราลวกแล้วมันสิเหนียวแม่นบ่ อันเนี้ยก็ผัดได้ทุกคน มันยัง มัน มันยังอ่อนอยู่เดะน่ะ เห็นบ่เนี่ย ขนาดเก็บมาสองมื้อแล้วเดะน่ะ มาพร้อมกับผักกูดอยู่ในถุงอันผักอันนี้ <coughs> มัน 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 มันใช้ได้อยู่ เอามาผัด เอามายำ แซ่บอยู่คุณขา ของนก นกสิเอามาแบบ ผักกูด ใส่อยู่ แต่ว่าใส่อันอ่อนอ่อนบ่แซ่บเด้อ ใส่ ใส่ช่อมันน่ะค่ะ คุณลดาวัลย์มันบ่แซ่บ ถ้าใส่เป็นแบบเป็นช่อตรงหัวมันเนี่ย <chuckles> ส่วนตัวนะ อะ คนอื่นอาจจะแซ่บก็ได้อะ เนี่ยตรงหัวมันเนี่ย ผักกูดที่เนี่ยแหม ใบมันใหญ่กว่าบ้านเราไหม ใบมันเยอะกว่าเนาะ ตรงนี้ก็จะไม่เอาแล้ว ส่วนมากก็จะไม่เอา จะเอาแบบนี้เลย เอาก้านมันหรือว่าไอ้ที่แบบแบบเนี้ย ถ้าใส่ยำนะ มันก็จะเหมือนเรากินกิ่งไม้นี่แหละ กิ่งไม้นุ่มๆ <chuckles> ไม่ได้หยอก <chuckles> ผักกูดอร่อย อร่อย ชอบ ชอบ ขอบคุณมากเลยที่ช่วยคอมเมนต์นะคะเนาะ <coughs> เดี๋ยวนกก็สิไปแล้ว เพราะว่า อั่น สิไป อั่น แต่ว่าสิไปเก็บเห็ดหูหนูอยู่มื้อนี้ เห็ดหูหนูอยู่ไส ฟาร์มนกแม่นบ่ มันสิมีบ้านสวนเดะ แฟนเลามีบ้านสวนเนาะ นกสิมีบ้านสวน ถ้าถ่ายเห็นก็สิเห็นบ้านสวนที่นกไปแล่นเล่นนำ เก็บผลไม้อิหยังนั่นน่ะค่ะ อยู่บ้านสวนนะคะเนาะ แล้วบัดนี้ อั่น เห็ดหูหนูน่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นที่หลวง สิเว้าให้ฟัง ที่หลวงมันเป็นป่าจั่งซี้เดะ มันเป็นป่าแบบว่า คือ เออ มันสิมี นะ เพื่อนบ้านเราน่ะ เขาไปเช่าที่ตรงนั้นไว้ท่าเลี้ยงแกะนะ มันก็เป็นป่ารกร้างธรรมดานี่ล่ะ เขาไว้ท่าเลี้ยงแกะ เราน่ะก็สิไปเล่นนำแกะ แล้วเราก็สิไปแอ้มแปเก็บเห็ดหูหนูแหน่ เก็บเห็ด เห็ดลมแหม เห็ดลมเยอะมากเลยนะ ในป่านั้น <chuckles> จำคลิปได้ไหม คลิปที่แบบว่าไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดร่ม เห็ด เห็ดพาราโซนน่ะ กับฝูงแกะ <chuckles> นั่นแหละ ทั้งป่าเห็ดหูหนู ทั้งป่าอันนั้นเลยค่ะ อย่างม่วน <chuckles> อยู่ออสเตรียอยู่นี่มันก็สิเป็นภูเขา เป็นป่า เป็นแบบ นะ บ้านในหุบเขาน่ะค่ะ มันประมาณนั้นนะคะนะ ก็เลย อั่น จะมีแนวนี้ มีแนวธรรมชาติเยอะ บางคนก็มากัดเราอยู่เดะ อั่น กินซุอย่างเนาะ กินซุยอดเนาะ ก็บ่กินซุอย่างล่ะสาว บางเทื่อก็เก็บให้เบิ่งซื่อซื่อรู้ว่ามันกินได้นะ <chuckles> อีหลี ผู้เพิ่นกัดเพิ่นก็กัดตารักดอก หยอกเราดีดี <chuckles> เบิ่งดูเฮ็ด แต่ว่าก็ อะ เข้าใจอยู่นานาจิตตังนะคะ เราอยู่พื้นที่สาธารณะเนาะ เราก็ อะ รับฟังไว้นะคะ บางคนมันไม่มีใครคิดเหมือนกันกับเราหรอกทุกคน มันฉันจะกินผักบุ้งนี่แหละ ก็สิมีคอนเทนต์อีกเดะ ผักบุ้งฉันน่ะลอกบ่งามเลย อะไรลาวอะ
Heute Fußballtraining, ha?
น่ะ
Ha?
Schau heute heute wohin wer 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 schau mal mon
Mehr, Papa, Papa, heute Fußballtraining.
Ja, ich weiß. Von wem?
Von Kelly und Cassie gegangen.
Ja.
Von Kelly und Cassie.
Ja, ich weiß.
Und haben wir den?
อันนี้ อันนี้ Schau mal morgen โอเค เดี๋ยวแม่เบิ่งให้ในโทรศัพท์ โอเค <chuckles> ดูจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเนาะ แต่ มื้อนี้วันอีสเตอร์เดะ ลูกชายมาทวงว่า อั่น แม่ เขาสิ มื้อนี้มี มีเรียนฟุตบอลบ่ซั้นว่า มีสอนฟุตบอลบ่จั่งซี้นะ เด็กน้อยเป็นนักฟุต เขาไปเล่น หัดเล่นนะคะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เก่งดอก แต่ว่าดีกว่าอยู่บ้านเฉย ๆ นะคะ มันมั่วนะคะ มันรก <chuckles> นะจ๊ะ ก็เลย ก็เลยถามว่ามีบ่ แต่ว่าน่าจะมีมื้อนี้นะคะ มื้อนี้วันหยุดเดะ หยุด หยุดวันอีสเตอร์มาหลายวันแล้ว คุณ คุณลดาวัลย์ทักทาย นกจากทางใดเนาะจ้ะเนาะ ทักทายกันได้ ขอ พี่ฝนน่าจะมาจากแถวบ้านเรานะคะ พี่ฝนอยู่ อั่น
แม่จ๋า
หือ
แม่จ๋า
Ja.
Kann ich heute U C spielen, ha?
Ja, genau.
โอ้อยากเล่นนะแค่เล่นแล้ว
หนูไม่มีแต่ซิมสปี
อืมน้องด้วยแค่บุหรี่อ้วนจะไม่
Schau mal morgen, gell?
อยากเล่นแค่เล่น
บ่อยาก
morgen oder übermorgen U C
อืม Weiß ich nicht แล้วลูก Deine Entscheidung เรา นะ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวอาถาม ไปถามโยเซฟให้
Josef Mama, ich kann bei allen Fußballtrainer außer bei U
ไอ้ยา wenn normal beide wenn อูซิมอูอัก beide กับมุดอูซิม เข้าใจบ่
Aber ich darf bei U acht mittrainieren.
Ja, ich weiß. ฝากอู โยเซฟแก
Was?
เดี๋ยวไปถามโยเซฟให้
Okay, aber Papa, ich kann bei beiden trainieren, aber ich...
ป๊าป๊าตื่นไป ป๊าป๊าตื่นไป
Boah.
เออ ป๊าป๊าบ่ได้ ตื่นอยู่ สิตื่นได้
K, K,
ต้องไปนอนเจ็ดโมง
K, irgendwie jetzt, K, irgendwie.
นั่งคุยกับแม่ย่า <laughs> นั่งคุยกับแม่ย่า สวัสดีค่ะคุณปราณีนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี แค่นี้ไม่เข้า ไม่เข้ากล้องค่ะลูก <coughs> บ่อยากให้ลูกเข้ากล้องปานใดนะคะเนาะ อันแบบว่า เพราะว่า อั่น
Kann
ประเทศอันนี้เขาสิแบบ เขาเรียกอะไรอะ สิทธิส่วนบุคคลแรงนะคะ แล้วเราก็ เออ เคารพสิทธิ์ของเขาด้วย จริง ๆ อะ
แม่จ๋า
ก็ไม่ ไม่ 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 ไม่ค่อยให้ลูกเข้ากล้องเท่าไรบางทีก็
แม่จ๋า
ฮะ
เอาเสียอันนี้ฮะ
หนูตื่นมาหนูไปหวีผมก่อนเป็นหยังลูก
แม่จ๋าเอาเสียนี่
เขาสิรู้ว่าเราหัวหยอง
แม่จ๋าเอาเสียนี่ฮะ
อย่า ๆ เดี๋ยวค่อยไปซื้อให้นะคะ เขาสิรู้ว่าเราหัวหยอง
Heute muss und bin Kelly bei Fußballtraining. Cassie und du bei Papa Anrufen, aber auch bei ihrer Hund ganz schnell da.
จ้ะ ไปหวีผมก่อนไป บ่ บ่อยู่ในกล้องไป บ่อยู่ในกล้องหรอก ไปแม่ไลฟ์สดไปลูกไป
Ich geb Video.
<chuckles> อยู่กรุงเทพจ้ะ โอ้ สวัสดีนะคะเนาะ ทักทายจากกรุงเทพนะคะเนาะ กรุงเทพก็ อยู่กรุงเทพมันอันนั้นเนาะ เก่ง คนอยู่กรุงเทพได้นี่เก่งอีหลี พี่สาวนกก็เฮ็ดอยู่งานอยู่กรุงเทพล่ะค่ะ แต่ก่อนนกก็ อะ บ่ได้เร่ร่อนดอก นก นกเป็นคนที่ไม่ชอบกรุง กรุงเทพเดะ เพราะว่าหยัง มันรถติดน่ะ แต่ก่อนก็ไปเฮ็ดงานอยู่โรงแก้วโรงหยังนำหมู่ไปเบิดทุกคนคือกันไปกรุงเทพ แต่ว่ามัน ส อำนวยความสะดวกเนาะ กรุงเทพเนาะ ดี แต่นกเป็นคนขอนแก่นเด้อจ้าเด้อ นกเป็นคนขอนแก่น แต่ว่าก่อนก็อยู่กรุงเทพ เรียนอยู่รอนั่นล่ะ นวนคร เออ บ่แม่นนวนคร อะไรวะ นึกชื่อก็บ่ออกแล้ว อือ อะไรล่ะ อุดมสุขนั่นน่ะ <laughs> นวนคร อุดมสุข อัน นั่นล่ะ แถวนั้นล่ะ อำ อะไรนะ น่ะ เห็นไหม วัตหาวัตกรรมอะไรน่ะ แถวนั้นน่ะ เขาเรียกอะไร <chuckles> นั่นแหละ ทางนั้นแหละ จำบ่ได้แล้วนะคะเนาะ โซนนี้นะคะ โซนข้างในนี้นะคะเนาะ อยู่หลายหม้องคือกัน แต่ว่าก็ อือ ตอนนี้ก็ได้จับพลัดจับผลูมาอยู่เมืองนอก มาอยู่ในชนบทอีกต่างหากค่ะ ชีวิตก็นี่แหละ ถามว่าคอนเทนต์เก็บผักนี่ สนุกไหม สนุกมาก เป็นการรีแลกซ์นะคะเนาะ สิรีแลกซ์ของคน ของ อ้าว ของเมียฝรั่งเสียทุกคนจ๋า เพราะว่าหยัง เขาก็ ท อยู่กับธรรมชาติเนาะ อยู่นี่ธรรมชาติเขางามงาม สวยมากเลยธรรมชาติเขาที่นี่นะคะเนาะ ของนกนี่ถ้าขึ้นไปนี่ น้ำตก ภูเขา มีทุกอย่างเลยนะคะเนาะ ผีเสื้อ มีเห็ด มีอะไรทุกอย่างเลยค่ะที่นี่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แบบว่าแบบ ก็คือเหมือนในหน้าร้อนเงี้ย เนี่ย ช่วงเนี้ยถ้าอากาศดีมีแดดนะ แถวยุโรปเขาก็จะมาเที่ยวนี่นะ เนเธอร์แลนด์ แถวทุกประเทศอะค่ะ หลายประเทศ อะ เกือบทุกประเทศเลยว่างั้น เขาก็มา รถนี่จะวิ่งเต็มถนนข้างล่างเนี่ย ที่มันเป็นภูเขา สอง ฝั่งเนาะ มันก็จะเป็นถนนไปอย่างงี้ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะวิ่ง เขาก็จะวิ่ง มีแต่มอเตอร์ไซค์ มีรถสวย ๆ รถหรู ๆ เขาก็มาวิ่งกัน เขาเที่ยวในช่วงนี้ คือเขาจะขึ้นไปบนภูเขาที่สูงที่สุดของที่นี่นะคะเนาะ เรียกโกลดกล็อกน่ะนะคะเนาะ ที่นี่ มันก็จะมีแต่วิวข้างบนนั้นน่ะ ต้นไม้ก็ขึ้นไม่ได้ความที่มันหนาวนั้น คนมาเที่ยวเยอะค่ะโซนนี้นะ แต่ว่า อะ เราก็ <clears throat> เที่ยวจนชินแล้วล่ะค่ะ นี่แหละเข้าป่าดีกว่านะ ช่วงนี้ก็จะเก็บผักเก็บผลไม้นะคะเนาะ โอเค เดี๋ยวนกขอไปดู แพลน ไอ้แข่งฟุตบอลของเด็กก่อนแล้วกันนะคะเนาะ จ้ะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะ มักชอบเก็บผัก คุณป้านี่ขอบคุณมากค่ะ คุณลดาวัลย์ ทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะเนาะ ข้อยเป็นคนใจร้อน เดี๋ยวคุยกับคุณปราณีสักนิดหนึ่งก่อนนะ ข้อยเป็นคนใจร้อน ข้อยเป็นคนฟ้าว ขาข้อยก็เจ็บ เอาจริง ๆ นะ เป็นคนแบบนี้จริง ๆ เก็บผักแบบนี้ สิไปเก็บทีละก้านก็เก็บอยู่บางอัน ถ้าเจอกอที่แบบว่ามันขึ้นอยู่กับอันนี้ด้วยไหม ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการ การขึ้นของผักด้วยไหม บางคนเขาก็อาจจะใจเย็นจริง ๆ นะ เหมือนพี่พร นั้นไปกับพี่พร <chuckles> ก็ เอ่ยถึงพี่สาวนะคะ อยู่ออสเตรียเหมือนกันนะ ป่ามังคุด แต่เป็นคนละโซน แกจะอยู่หลังเขานี้ ฝั่งไปตรงนู้น มันก็จะเป็น Lienz ใช่ไหม <clears throat> มันจะเป็นอีกรัฐหนึ่ง รัฐ Tirol เราก็อยู่รัฐ Kärnten นะคะ รัฐ Carinthia เราจะอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหม มันก็จะข้ามไปประมาณสัก อะ ถ้าจากตรงนี้ไปก็ สามสิบ นาที นั่นแหละ <chuckles> แกจะแบบว่า แกจะเด็ดแบบน่ารักมากเลยนะ <chuckles> ของนกได้เต็มถุง <laughs> ของเรามันจะได้ สี่ กอ <chuckles> ม่วน <chuckles> อื้อฮือ สนุกค่ะชีวิต อือ บ่แม่นหยังเดะ ของเลาก็เลาเลิก เลา เลาบ่เฮ็ดงานเลาก็ไปนะ เลา แกก็เป็นคนที่แบบว่า แกทำงานประจำนะ แต่แกก็ชอบทำอะไรแบบนี้นะ น่ารัก ชอบ ๆ แต่ของนก นกบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ลูก สี่ คนนะคะ ลูก สี่ คนแล้วบัดนี้ <chuckles> เผอิญเจ้าของกับแฟนเจ้า แฟนก็มี มีสวนนะ มีสวนหลายเติบ นะ ขา เอ่อ กำลังเอาขาก่ายหน้าผากอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับสวน ฝรั่งเขาบ่อันนั้นแล้วเดะ ปล่อยเพิ่นเช่าซื่อซื่อแล้วบัดนี้เจ้าของนั่นอยากปลูกผัก แต่ผั้นมันบ่ได้แหม มันอากาศมันเย็นแรงเบิ่งดู น้ำแข็งยังอันนั้นอยู่ ทางอื่นเขา อั่น ปลูกผักกันว่างามแล้ว อันนี้บ่ได้เก็บให้เบิ่ง อยากเบิ่งเก็บผักบุ้งบ่ สิพาไปเก็บผักบุ้ง เป็นป่าเลย ผัก ข้อยหักผักกูดยังม่วนส่ำนั้นนะคุณปราณีนะคะ เดี๋ยวไปหักผักบุ้ง ม่วนกว่านั้นอีก <chuckles> แต่ว่าผักบุ้งนะ ไปหักโลด หักอยู่ไสเขาก็บ่ห้ามนะคะเนาะ เพราะเขาจัดเป็นพืชรุกรามแหม แล้วทีเนี้ย อั่น เขาบอกว่า "เข้าไปเลยค่ะ" เพื่อนฝรั่ง "เข้าไปเลย เข้าไปในสวนฉันเลยนะคะนะ เข้าไปเลย เอาเท่าไรก็เอาไปให้เบิดเลยนะคะ <chuckles> เธอสิกระโดดย่ำเล่นก็เรื่องของเธอ" <laughs> นกก็เข้าไปถ่ายคลิปไปหาหมู่แต่ละเที่ยน่ะ แฟนก็เขาสิไปนั่งคุยกันเนาะ ไม่ค่อยได้เจอหน้านกหรอกค่ะ ไปทางใดก็มีผัก นกบ่ค่อยได้ไป อั่น หาในป่าในหยังนำหมู่ดอกค่ะ นำเลาะ อั่น สวนเลาะข้างทางก็หลายหลาย โอเคค่ะ เดี๋ยวนกไปแล้ว ขออนุญาตไปดู แพลน แข่งฟุตบอลของเด็ก ๆ ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันเล่นรอบหน้านะคะนะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ไปแล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดวิวนะคะเนาะ ถ้า ถ้ามีเวลาก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้นกนะคะ ช่องน้อย ๆ หนึ่งดอก แต่ว่าก็หาค่าขนมให้ลูก สาม เดือนแล้วบ่ทันได้เบิกอยู่ <giggles> ไปแล้ว <chuckles> บ่ได้เบิก